ที่เพิ่งได้กล่องพัสดุมา สั่งไมโครโฟน ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ทางเว็บไซต์ เอ่อ Welche Website wir haben bestellt?
Amazon.
Amazon ค่ะ เขาจะนิยม Amazon กันเนาะอยู่แถวอยู่ตาม เมืองนอก เนี่ยค่ะเป็นแพ็คแบบนี้จะมาดูกันว่า เป็นยังไง ตื่นเต้นค่ะ <laughs> เพราะว่าอันไมโครโฟนติดกล่องอันจะบอบชัดนะคะ ที่มันติดกล่องมา ก็เลยมาซื้อเสริมค่ะ ซื้อเสริมเอา อืมกาเป็นเงินที่ได้จากอ่า ประกันสุขภาพที่เขาให้ทุกเดือนนะคะ เป็นเงินเขาเอง ประมาณ เจ็ดสิบยูโรนะคะ เนี่ยกล่องแบบนี้ประมาณเจ็ดสิบยูโร แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ค่ะ อะแดปเตอร์ที่เสียบกับเครื่อง แล้วก็อ่า ไมโครโฟนค่ะ นี่ เขาว่ามันมีกันที่กันลมด้วย หวังว่าจะมีนะ แบบที่กันลมเป็นฝอยๆอะค่ะ นี่เป็นอะแดปเตอร์ โทรศัพท์ของเขามันจะเป็น U U S ยู เอส บี C นะมาชัด ต้องเลือกนี่ค่ะ ถ้าเสียบกล้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีขาตั้งกล้องให้นำ เขาให้เลือกได้นะคะว่าไมโครโฟนเนี่ยจะเอาขาตั้งกล้องไหม หรือจะเป็นแบบที่เสียบกับไอ้ขาตั้งอีกต่างหาก แต่เขาเลือกเอาแบบนี้ค่ะ เลือกขาแบบนี้ เรามาลองดูแกะกัน เอ้า ในกล่องก็มีกระเป๋าอีก ในกล่องอีกก็มีกระเป๋าอีก น่ารักเนาะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ของเราก็จะใส่กระเป๋าธรรมดาปกติใส่โทรเนาะ พอเวลาเราจะเฮ็ดคลิปเราก็เอาออกมา มีกระเป๋าใส่เรียบร้อย
โอ้ A big box. Mhm, mhm.
อันนี้จะเป็นใบการันตีฮะ ใบ การันตี ให้เราเขียนชื่อที่อยู่ส่งไป ว่าเราซื้อเครื่องนี้ เพื่อเครื่องเสียหายก็จะมีประวัติเรา อ่ะ นี่เป็นนามบัตรนะหรือยังไง เป็นแอปต่างๆ มี Facebook เป็นแอปต่างๆ Instagram ก็มี นะ อีเมล ถ้าเราอยากจะแบบว่า เป็นลูกค้าที่ดีเนาะเราก็สมัคร เข้าไป นี่เป็นคู่มือมั้งนี่ เป็นคู่มืออ่าสิ่งที่ได้ สิ่งที่จะต้องได้ อะแดปเตอร์ <laughs> ทอทอมือนี่เนาะ ตั้งเตี้ยๆค่ะ ตั้งเตี้ยๆซ้ำนี่ ประมาณสิบเซน สูงประมาณสิบเซน นี่ก็หมุนได้ เอาออกตั้งกล้องได้ โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ก็ตัว control ขา <laughs> ของใหม่ จะอยู่กับเรานานไหม แล้วก็ อ่า มีตัวกันลม สวมไมโครโฟนอีกครั้งหนึ่ง ก็ จะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นตัวเสียบกล้อง เราต้องมาต่อกับอะแดปเตอร์ ถอดอะแดปเตอร์ออกมา อันนี้ประมาณ fünf Euro ฮะอะแดป เตอร์
Ja, irgendwie sowas.
ประมาณห้ายูโรค่ะ ก็มาเสียบ This is
Guck mal, ob das passt.
camera. This is camera oder? Here. And this is
I think it's same, same.
with microphone. สองอัน สองฝั่งคือกันบ่ This is the side of mobile.
Hmm. Oh, maybe.
That's ตรงนี้ต่อกับโทรศัพท์ของเราจักอ่า good geklappt <laughs> ตอนนี้ตั้งกับไมโครเสียบกับไมโครโฟน Test
Mhm.
เท่ดีเนาะ สวยดีเนาะ
Then you can clean your face.
<laughs> เอาไว้ปัดหน้าเท่ดีเนาะ มันมีตัวไอ้บล็อกล่มเนี่ยต่างเหมือนมืออาชีพเหมือน professional ตุ้งอ่าเขาเสียบไมค์มาให้ นี่เป็นไมโครโฟน
Mhm.
แล้วก็ตัวนี้ค่ะบ่ฮู้ว่ามันจะมีประโยชน์อะไร Test quality
<laughs> Better not test too much.
<laughs> อย่า test หลายเพิ่นว่า Don't test too much. How?
No.
Oh, this this this
Da kommt das Kabel rein.
อ๋อ
Und hier
ข้างหลัง
kannst du das
โอเค ไป นี่
drauf machen.
โอเคแล้วแต่เราจะหมุนไป ส่วนตัวนี้ก็ โอ้เคเบิลเสียบกับข้างหลังค่ะ ไมโครโฟน อ่า and that is my mobile
Mhm.
and how mobile state is อ่า oh wow this takes it out ต้องเอาออกก่อน
Verstehst du?
เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่ตั้งกล้อง Uber ใช่โอเค und dann เอากล่องมาฮะ
Ich weiß nicht.
เบิดแล้วค่ะ นี่ อันนี้กันลมเวลาเขาออกไปข้างนอกค่ะ มันจะบ่ให้มีเสียงรบกวน ฟู่ฟ
Ah,
ู่
hier, guck mal.
สิ นี่ใส่ไปนี้อ๋อ นี่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนหัวออกไปเลยอ๋อ
Not flexible?
นี่ ดึง ดึงอันนี้ออก That my chat cannot together but
No, either or.
under this ดูมืออาชีพเนาะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ขนาดขนาดไหนนะ มันจะดีมากไหม อันนี้ก็เสียงปกติในห้องนะคะ
Ah, okay.
เวลาเขากินข้าว
You press here.
And my chat here
Mhm.
มันเป็นหูกับหูคือกันแฮงเลยอ๋อ this is มันจะเป็นแบบนี้อะคลิปเหมือนคลิปเข้าไป Ready
Ich weiß nicht.
มันเป็น
Ja, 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 ja.
here นี่ค่ะ หมุน unlock ล็อกขึ้นมา
Mhm.
แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้จะมีช่อง this เสียบเข้าไปแจมแล้วก็ล็อก อืม
Der ist stabil.
สมมุติว่าเป็นโทรศัพท์อันนี้ and โอ้
Das ist hier, ja genau. You can, you can change, you can change the height.
and
No,
no
wrong side, then here.
เดี๋ยวอืมปรับขึ้น
So it's not flexible.
อืมปรับขึ้นลง เพราะว่าบางอันนั้นจะเป็นเหมือนสปริงเนาะ แต่อันนี้ต้องหมุนขึ้น
Yeah.
หมุนหมุนหมุน
That could be better.
อืม ชึบโอเค หมุนลง
Okay.
หมุนลงให้แน่นล็อก
Lock.
ล็อก อันนี้เป็นโทรศัพท์เก่าเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเสียบได้ไหม จากนั้นก็อันนี้ค่ะ เสียบเข้าไป ปัก แล้วก็ ยู เอส บี เสียบเข้าไป โอ้
It's not work working with this one, ที่รัก
อืม
U S B C only at the new one.
เนี่ย ก็เสียบกับ อ่ากล่องที่กำลังถ่ายอยู่เนาะ เสียบกับกล่องที่กำลังถ่ายอยู่ ตรงเนี้ยค่ะ ชึบ อันนี้เป็นของ Motorola ค่ะ ก็เสียบบ่ได้แต่ว่าจะบอกถึงลักษณะเนาะ ว่าต่อไปเราจะถ่าย ถ่ายกล่องแบบนี้ ได้ไมโครโฟนใหม่ละ <laughs> ที่นี่ก็ชัดแล้วค่ะ เสียงจะชัดเนาะ น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงแล้วนะคะ ออกไปข้างนอกก็ชัดนะคะ เขาก็จะใส่นี่กันลมฟูฟูนี่ ได้แล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสียบอะไรนะคะ ต้องเป็นกล่องที่กำลังถ่ายอยู่ค่ะ เสียบได้ ยู เอส บี ซี ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเสียงชัดๆค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ